สวัสดีครับวันนี้พบกับผมจูเนียร์สมโภชคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมมารีวิวคันนี้เลยรถทำมาหากินเป็นรถ Toyota Revo Single Cab สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นตัว J ปี สองพันสิบแปด ที่สำคัญเลยนะครับผมคันนี้มาขายราคาสดๆให้ท่านพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ชมกันนะครับบอกเลยว่าราคาสดๆวันนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับคันนี้ผมขายแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทดูสภาพซะก่อนนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสภาพดีมากๆไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างต่างๆเป็นโครงสร้างเดิมทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมนะครับผมผมบอกไว้ก่อนนะคันนี้ผมทำสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ว่าคันนี้นะครับผมสีมีรอยขีดข่วนเยอะนะครับผมและบอกไว้ก่อนว่า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน วันนี้เราไม่ขายเราขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเฉพาะปลายปีนี้เท่านั้นซื้อสดเอาไปเลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอย่าลืมนะครับถ้าจะได้ลดราคาแบบนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าที่สมโภชคาร์เซ็นเตอร์สาขานครราชสีมาเรานะครับผมยินดีให้บริการมีเซลล์ทั้งหมดหลายคนมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าและก็คนที่หกนะครับผมหกคนนี้นะครับผมยินดีต้อนรับลูกค้าที่มาหน้าร้านเลยนะครับผมสนใจติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด หรือเพจ Facebook ด้านล่างนี้นะครับผมคอมเมนต์มาทักแชทมาหรือโทรมานะครับเรายินดีให้บริการนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย